บัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็พอดีแล้วบัดนี้เนาะสุกเปื่อยแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะก็ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ซาปูก็เข้าครัวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องพาพี่น้องเข้าครัวอีกแล้ว ซาปูก็นึ่งข้าวสุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะสุกแต่เช้าพุ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันฝนตกเมื่อวานนี้เนาะก็ ตกแรงมากะได้ไปก้านกบก้านเขียดเนาะแต่ว่า สปูกะได้บ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องได้กระปอม <laughs> กับเขียดสองสามตัวนี่แหละมันมันบ่ค่อยมีแหละเดี๋ยวนี้ค่ะ กะแม่สปูไปก็ได้ ลึงน้อยเนาะ สองสามตัวสปูก็ได้กบตัวหนึ่ง <laughs> มื้อนี้กะสิเฮ็ดเมนูอ่อมกบอ่อมอึ่งน้อยไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อึ่งน้อยเนาะหรือว่าลึงลึงมักแดงเพิ่นว่ามีกบกบสปูเนาะแล้วก็สิมีเครื่องเคียงเครื่องที่ใส่ก็มี ข่าขี้ข่าเนาะพ่อแม่พี่น้องข่าและหัวซีไคร้หรือหัวตะไคร้นั่นแหละอันนี้คือใบมะขามอ่อนเนาะ อันนั้นคือ ผักหมักหะหรือว่ามะระขี้นกอะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องไผบ่มีข่าให้มาเอาน้ำสปูเด้อมีทั้งข่าบ้านและข่าป่าเนาะนี่นี่ข่า ข่าป่าเพิ่นฮ้องเลยเนาะ อันนี้ก็ข่าบ้านเนาะ อ้าวสิออกไปป่าแล้วไปเบิ่งไปชมกันเลยสปูกะสิมาผักกบกันเลยเนาะผักกบผักอึ่งน้อยให้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผักมันเป็นชิ้นเนาะจังเปื่อยไว้เนาะ ผักอะไรก็ใส่หม้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่เนาะมันนี่ เอาน้ำใส่ ไปขั่วเนาะขั่วไว้ซะก่อนเนาะให้ซีนมันเปื่อยออกจักหน่อยหนึ่งจังสิ มาออกเนาะพ่อแม่พี่น้องสปูก็สิข้างหม้อกันเลยเนาะมัน ข่าเลยเนาะ เพราะว่าดับกลิ่นคาวเนาะพ่อแม่พี่น้องกับหัวซีไคร้หรือว่าตะไคร้อะไรเนาะ ทุบๆให้หมุนๆไว้ทุบๆแล้วก็ใส่ลงหม้อไปเลยเนาะ แล้วก็มาทุบหัวสิไคร้เนาะ เพื่อให้กลิ่นมันออกเนาะ นี่ใส่ไปเลยอันนี้ บัดนี้สปูกาสิมาใส่เกลือกันเลย อันนี้คือเกลือของสปูเนาะ ใส่ลงหม้อกันเลยเนาะ แล้วก็สิใส่ผงนัวลงไปเนาะ ผงชูรส ผงวิเศษใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย เราก็ยังสิมีปรุงอีกรอบสองอีกเนาะ ใส่ส่ำนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ขั่วไว้สักพักหนึ่งก่อนเนาะ จั่งสิ มาอ่อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยก็คือฝาหม้อปิดลงไปเนาะ ยังบ่ทันแล้วอยู่นะยังมีหลายขั้นตอนอยู่ ในขณะที่รอท่าหม้อ ที่เราค้างไว้ให้มันบกซะก่อนจั่งมาอ่อมอีกเทื่อก็คือสิมาตำข้าวเบื่อเนาะ ใส่ข้าวเบื่อจักหน่อยหนึ่งกับมะเขือเนาะพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้ นี่ก็ตำแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิมาเด็ดผักมะระขี้นกเนาะ หรือว่าผักหมักหะอะไรที่แบบว่ามันก็ขึ้นตามรั้วตามมันรั้วคนอื่นเนาะ ก็ไปขอมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นแถวกลางบ้านเนาะ บ่ได้ซื้อเอาเนาะ สปูบ่ค่อยกินดอกเพราะว่ามันมีรสชาติขมเนาะ จักว่าสิขมเนาะคันใส่หลายกะ เมื่อวานนี่ฝนตกป๊าเป็นตาย้านเขาลมก็ลมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรือนสปูกะเปียกเบิด หัวก็หัวเนาะ ถ้าเป็นกลางคืนนี่ก็คือสิย้ายบ่นอนเลยแหละ ย้ายก็จักสิไปนอนอยู่ไหนเนาะ เรือนเปียกไปเลย เด็ดแล้วเป็นที่ห้อยนี่ก็คือแบบได้เฮ็ดเนาะมือสปูก็ย่อมสาดเมื่อวานนี้ก็เลยแดงเนาะพ่อแม่พี่น้องอย่าตกใจเด้อ <laughs> ก็รอท่าหม้อสักพักหนึ่งเบิ่งสิมาเปิดโอ้ยหอมหวนๆเนาะน้ำก็ยังบ่ทันบกอยู่ หม้อก็ใหญ่ๆเนาะ จุไฟรอท่าเพิ่นสักพักหนึ่งซะก่อนเนาะ นี่สปูกะสิมาปรุงอีกรอบสองเนาะมันก็นัวเลยกะสิเพิ่มแต่เกลือลงไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ ใส่ปลาแดกจักหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้คือ ใส่ปลาแดกปลาร้าลงไปจักหน่อยหนึ่งเนาะ ให้มีกลิ่นหอมจักหน่อย มันนี่ก็เทลงใส่หม้อแล้วมัน น้ำหน่อยก็เพิ่มน้ำลงไปเนาะ เกลือนะพ่อพี่น้องก็ใส่ลงไปอีกรอบเนาะ แล้วก็ ข้างหม้อไปเลยเนาะ จักหน่อยแบบหม้อผดไก่สิบกไก่สิปรุงจังสิเอาผักสไลด์ใส่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ พอดีแล้วบัดนี้เนาะสุกเปื่อยแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะก็ สิได้อันเอาผักมะระหรือว่าผักมะหะลงใส่เนาะใส่เบิดนี่ก็จักว่าสิขมเนาะ ใส่แล้วก็สิปรุงเลยเนาะ นี่นะพ่อแม่พี่น้องหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ กลิ่นหอมทวนๆเนาะ เอาละพอ เอาละพ่อแม่พี่น้องคลิปสปูขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สปูเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย